อดีตช่างรับเหมาก่อสร้างน้อมนำแนวพระราชดำริปลูกไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่างมาปรับเพิ่มเป็นปลูกไม้เจ็ดระดับได้ประโยชน์ห้าอย่างหวังให้เป็นมรดกยามแก่เฒ่าติดตามจากข่าวของคุณจินตนาเกื้อหนุนครับ
อัสดางและรุ่งทิพย์ศรีหาราชปลูกต้นไม้เพิ่มขึ้นทุกๆวันไม่น้อยกว่าวันละสิบต้นลงในที่ดินหลังบ้านเป็นเวลากว่าแปดปีมาแล้ววันนี้มีพันไม้น้อยใหญ่ขึ้นปกคลุมหนาแน่นไล่ระดับให้เห็นเป็นชั้นๆแต่ละชั้นให้ประโยชน์แตกต่างกันและทยอยเก็บผลผลิตได้ตามอายุของพืชตั้งแต่ ยี่สิบห้า วันจนถึง สามสิบ ปี โดยน้อมนำแนวพระราชดำริปลูกไม้สามอย่างได้ประโยชน์สี่อย่างมาประยุกต์ปลูกไม้เพิ่มอีกสี่ระดับเน้นความหลากหลายของพันไม้โดยไล่ขึ้นมาจากชั้นล่างสุดเป็นพืชหัวเช่นขิงข่า
ตั้งให้ตรง
ถัดขึ้นมาเป็นพืชน้ำเช่นผักบุ้งพืชเกาะเกี่ยวพืชหน้าดินจำพวกพืชผักสวนครัว ไม้ชั้นล่างเช่นชะอม ปลูกกล้วยน้ำว้าเป็นไม้ชั้นกลางและเป็นร่มเงาให้กับต้นยางนาซึ่งเป็นไม้ชั้นบนสุดที่เขาตั้งความหวังจะให้เป็นบำเหน็จบำนาญในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าเพราะต้นยางนาเป็นไม้โตเร็วเมื่อโตเต็มที่สามารถนำมาแปรรูปขายหรือใช้น้ำยางเป็นวัตถุดิบผลิตไบโอดีเซล
ถ้าผมต้องการเงินก้อนเนี่ยผมน่าจะถึงเก้าสิบล้าน จากยางนา สามพัน ต้น คิดในราคาที่ยกละ หมื่นห้าพัน ต้นละ สามหมื่น นะครับแต่ถ้าผมต้องการบำเหน็จ มีสองแนวทางแนวทางที่หนึ่งคือ ตัดขายเดือนละต้นสองต้น ผมก็จะอยู่อายุถึงเกือบร้อยปีนู่นเลยมั้ง แต่ <laughs> คงอยู่ไม่ถึงหรอก นะครับแนวทางที่ที่หนึ่งนะแนวทางที่สองคือไม่ตัด เจาะเอาน้ำมันยาง เจาะน้ำมันจากต้นยางนาเนี่ยนะครับ เอามาผลิตเป็นน้ำมันไบโอดีเซล ซึ่งในอนาคตเนี่ยผมเชื่อว่า น้ำมันดิบจะลดลดน้อยลงไป แล้วราคาก็จะสูงขึ้น
ทุกวันนี้ผลผลิตจากไม้เจ็ดระดับกว่าหนึ่งร้อยชนิดทยอยให้ประโยชน์ได้ห้าอย่างตามตั้งใจ คือเป็นแหล่งอาหารปลอดภัยยาสมุนไพรให้ทยอยเก็บกินในครัวเรือนแบ่งปันเพื่อนบ้านเหลือขายสร้างรายได้นับหมื่นต่อเดือนเป็นไม้ใช้สอยและช่วยเพิ่มพื้นที่ป่ารักษาระบบนิเวศ ทั้งยังเปลี่ยนชีวิตของอัสดางจากช่างรับเหมาก่อสร้างที่หมดตัวจากวิกฤตเศรษฐกิจมาสู่ปราชญ์เกษตรและวันนี้ต้นไม้ที่เขาปลูกไว้ยังต่อยอดเป็นต้นแบบให้กับเพื่อนบ้านมาเรียนรู้สู่ชีวิตพอเพียง ร่วมขับเคลื่อนพลังแห่งความรู้สู่ความยั่งยืนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย.